ปวดหลังมากแต่เปลี่ยนเก้าอี้ไม่ได้ ใครเจอปัญหานี้อยู่ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ Bewell Review วันนี้จะมารีวิวเซตเบาะรุ่น Ergocushion ที่ออกแบบร่วมกับนักกายภาพบำบัด เหมาะกับคนที่มองหาเบาะเพื่อสุขภาพขนาดกำลังพอดี แล้วก็ใช้กับเก้าอี้ได้หลายแบบเลยค่ะ เวลาเรานั่งเก้าอี้ทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เรานั่งได้อย่างถูกสรีระ ก็เลยตามมาด้วยอาการเกร็งปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ซึ่งการมีเบาะรองนั่งแล้วก็เบาะรองหลังเนี่ยช่วย support ให้ร่างกายของเราเนี่ยนั่งได้ถูกสรีระมากขึ้น แล้วก็ลดอาการกดทับและอาการปวดเมื่อยต่างๆนั่นเอง และถ้าถามว่าเซตเบาะรุ่น Ergocushion นะคะ มีความพิเศษหรือแตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงบ้าง แน่นอนว่าอย่างแรกนะคะก็คือเรื่องความนุ่มสบายค่ะ เพราะว่าวัสดุข้างในเนี่ยทำมาจาก Memory Foam ที่ช่วยกระจายแรงกดทับนะคะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ต้องทำงานหนัก แล้วก็ลดการเสียดสีระหว่างขาแล้วก็ก้นกับเก้าอี้นั่นเอง ดังนั้นอาการปวดขาหรือว่าปวดหลังเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ลดลงไปด้วยค่ะ ซึ่ง Bewell เนี่ยรับประกันตัว Memory Foam นานถึง สาม ปีเลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าอีกจุดเด่นสำคัญก็คือเป็นตัวช่วยของมนุษย์ปวดหลังค่ะ เพราะว่าตัวเบาะรองหลังเนี่ยออกแบบร่วมกับนักกายภาพบำบัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์แต่ละส่วนกันดีกว่าค่ะ ดีไซน์ของเบาะรองหลังนะคะ เราจะเห็นตรงกลางที่เป็นร่องเพื่อรองรับการกดทับของหมอนรองกระดูกสันหลังค่ะ และต่อมานะคะก็คือร่องแนวขวางค่ะ ที่ช่วยรองรับกล้ามเนื้อหลังโดยรวมให้ผ่อนคลายแล้วก็ทำงานน้อยลงค่ะ ส่วนด้านใต้นะคะ ก็จะรองรับบริเวณสะโพกแล้วก็หลังส่วนล่างนั่นเองค่ะ และใครที่มีปัญหาปวดขาแล้วก็ปวดก้นนะคะ เบาะรุ่นนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีดีไซน์ที่ออกมารองรับบริเวณสะโพกแล้วก็บริเวณก้นกบนะคะ ช่วยให้เรานั่งได้สบายขึ้น ส่วนตัวขานะคะ ก็จะมีส่วนโค้งเว้าตรงนี้นะคะ รองรับต้นขาได้ดี แล้วก็รองรับการกดทับใต้ข้อพับเข่าซึ่งเป็นสาเหตุของอาการชาแล้วก็เป็นตะคริวค่ะนอกจากนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องการนั่งผิดท่านั่งไขว่ห้างนะคะ เบาะรุ่นนี้ก็ออกแบบมาตอบโจทย์ให้เราสามารถนั่งได้ถูกท่าถูกสรีระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากการ support การนั่งที่ถูกสรีระแล้วนะคะ เบาะรุ่นนี้เนี่ยยังมีปลอกผ้า Cooling Cotton ค่ะที่ช่วยให้เรานั่งได้สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีไม่รู้สึกอึดอัดอีกด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าผ้าลื่นแล้วเนี่ยจะทำให้เบาะเลื่อนหลุดได้ง่ายหรือเปล่า เพราะว่าตัวเบาะรองนั่งนะคะเขาจะมีปุ่มกันลื่นมาให้ด้วย ส่วนเบาะรองหลังเขาก็จะมีสายรัดถึง สอง ชั้นด้วยกันค่ะ ช่วยให้เราปรับเบาะให้ support หลังได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วต่อมานะคะเราจะเห็นว่าขนาดเบาะเนี่ยกำลังพอดีเลยสามารถใช้ได้กับเก้าอี้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สำนักงานเก้าอี้ที่บ้านหรือว่าเก้าอี้ทั่วไปค่ะ ทีนี้อาจจะมีอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยนะคะ ก็คือว่าเบาะหน้าตาแบบนี้ต้องวางยังไงให้ถูกต้องนะคะสำหรับวิธีการวางที่ถูกต้องก็คือตัวเบาะรองนั่งนะคะ เราจะเห็นสันโค้งตรงนี้นะคะ ที่รองรับหลังส่วนบนให้วางตั้งขึ้นข้างบนค่ะทุกคน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่เป็นเบาะรองนั่งเนี่ยเราจะเห็นส่วนโค้งตรงนี้ที่เป็นรองรับบริเวณก้นกบนะคะ ให้วางหันเข้าด้านในของเก้าอี้ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องการดูแลรักษากันบ้างนะคะ ก็คือดูแลง่ายมากๆเลย เพราะว่าตัวเบาะ Memory Foam เนี่ยสามารถผึ่งแดดผึ่งลมได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปซักนะคะ เพราะว่าปลอกผ้าด้านนอกเนี่ยมันสามารถซักได้อยู่แล้ว ใครที่เจอคราบสกปรกหรือว่าอยากจะทำความสะอาดก็สามารถนำปลอกผ้าเนี่ยไปซักเครื่องได้ตามปกติเลยค่ะ สรุปว่าเซตเบาะรุ่น Ergocushion นี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่มีอาการปวดหลังปวดขาปวดก้นเวลาที่นั่งทำงานนานๆ แต่ไม่อยากเปลี่ยนเก้าอี้ตัวใหม่ค่ะ เพราะว่าเบาะรุ่นนี้สามารถใช้ได้กับเก้าอี้หลายแบบเลยค่ะ ตั้งแต่เก้าอี้สำนักงานไปจนถึงเก้าอี้ทั่วไปที่บ้านของเราเองนะคะ โดยวัสดุข้างในก็จะทำมาจาก Memory Foam ที่ช่วยรองรับการกดทับ พร้อมกับผ้า Cooling Cotton ที่ช่วยระบายอากาศได้ดีค่ะ โดยตัว Memory Foam ก็จะมีรับประกัน สาม ปีค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีปุ่มกันลื่นมาให้บริเวณเบาะรองนั่ง แล้วก็เบาะรองหลังเนี่ยเขาก็จะมีสายรัดมาให้สองชั้นเลย จะได้ไม่เลื่อนหลุดเวลาที่เรานั่งนั่นเองค่ะ จากที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ เราก็จะเห็นว่าเบาะรองนั่งแล้วก็เบาะรองหลังเนี่ยไม่ได้เป็นอุปกรณ์เสริมที่ทำให้เรานั่งสบายขึ้นเท่านั้น แต่ช่วยลดความเสี่ยงสุขภาพที่อาจรุนแรงขึ้นได้ในอนาคตค่ะ เพราะเราเชื่อว่าแค่ปรับสิ่งเล็กๆ สุขภาพของเราก็ดีขึ้นได้แล้วค่ะ และถ้าใครสนใจเบาะรุ่นนี้นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะนุนแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย